สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ สบายสไตล์นายพุดครับ มื้อนี้ผมจะพามาใส่ปลาไหลอีกครับ แต่ว่าผมสิใส่ตุ้มครับ ตุ้มที่ผมดัดแปลงเฮ็ดขึ้นมาครับ เป็นแกลลอนครับ นี่ครับ แกลลอนสองอันนี่ครับ ที่ผมเฮ็ดขึ้นมา เจาะฮู ปลาไหลมันสิเข้าฮูนี่ครับ นี่ครับ อันหนึ่ง อันนี้อันเก่า ตัวนี้อันใหม่ครับ สิเอามาลองใส่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับมื้อนี้ เหยื่อก็สิเป็นไส้เดือนครับ มื้อนี้ผมใส่ไส้เดือน ไส้เดือนนี่ครับ ถ้าผู้ใดบ่มีไส้เดือนก็ใส่หอยก็ได้เด้อครับ หอยเชอรี่หรือปูก็ได้ครับ แต่ว่าหอยเชอรี่กับปูนี่ต้องปล่อยไว้ให้ทุบใส่แกลลอนไว้ให้มันมีกลิ่นก่อนครับ จัก 2-3 มื้อครับ ปลาไหลมันสิมักครับ สิเข้าดี ถ้ามีโตก็เข้าได้ล่ะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนี่ มีอยู่สองหลัง ผมสิใส่ตรงนี้หลังหนึ่ง แล้วก็ใส่ตรงนั้นอีกหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยครับ เวลาใส่นี่ต้องให้แกลลอนนี่โผล่น้ำขึ้นมานะครับ เพราะว่าเวลาปลาไหลมันติดนี่ ปลาไหลมันสิบ่ตายครับ มันสิได้หายใจได้ครับ ต้องให้แกลลอนโผล่นี่ครับ เดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปเลยครับ อีกหลังหนึ่งผมจะใส่ตรงนี้ละครับ ใส่หม่องนี้ละ หม่องฮุกๆนี่ หญ้าหลายๆนี่นะครับ ปลาไหลมันมักอยู่ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งสองหลัง เดี๋ยวมื้ออื่นมาพ้อกันครับ มายามนำกันครับ มื้ออื่นตอนเช้า ว่ามันสิได้โต สิมีโตให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่ ถ้าลุ้นนำกันครับ พ้อกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อากาศเย็นขนาดครับมื้อนี้ น้ำหมอกเต็มเลยครับ เดี๋ยวมายามปลาไหลกันครับ เดี๋ยวพาไปยามปลาไหล ยามตุ่ม ที่แต่มื้อวานนี่นะครับ ไปเบิ่งกันได้ครับ หมานบ่ หลังแรกผมใส่ไปตรงนี้ครับ หลังแรกบ่มี บ่ถืก ใส่แค่สองหลังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอีกหลังสุดท้ายครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่นะครับ อยู่ตรงนั้น อากาศเย็นขนาดครับ อันนี้มีปลักมีครับ ติดนะครับ ตัวนี้ติด หลังสุดท้าย เข้าครับ ตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับ ตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งตรงนี้ครับ ปลาไหลน้อยครับ ตัวบ่ใหญ่ นี่ครับ บ่รู้ว่าแนมเห็นคือบ่ครับ อยู่ข้างในนี่ เดี๋ยวผมสิเทออกมาก่อนครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่หรอก เดี๋ยวผมบ่เอาหรอกครับ เดี๋ยวผมสิปล่อย ปล่อยเอาไว้ให้มันใหญ่ครับ จั่งมาลักเอา เดี๋ยวเทให้เบิ่ง นี่ครับ ตัวนี้หน่อยนึง นี่ เอาปล่อยลงไปแล้วครับ ปล่อยลงน้ำด้วย เห็นไป ไปแล้ว ไปแล้ว ลงน้ำแล้ว เดี๋ยวให้มันใหญ่จั่งมาลักใหม่ครับ จั่งกิน มื้อหน้ามาลักให้เบิ่งใหม่นะครับ มื้อนี้ไล่ตัวน้อยๆ นึง บ่หมาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ